ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนน้าน้องคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์คลิปวิดีโอแบ่งปันพระเครื่องนะผม พี่น้าไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบตรงไหนไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่น้าไหนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคผมเริ่มที่แรกเลยนะผม เป็นหล่อพระพุทธนะผมเนี่ยพระชัยนะผม เนี่ยเป็นหล่อโบราณหล่อดินไทยนะผมเนี่ย จะมีคราบเบ้าดินนะผมเนี่ยตามซอกนะผม เนี่ยอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจที่นะผมเนี่ย จะต่อ โค้ดยันเถาะนะผมด้านหลังนะผม เนี่ยประกันแท้นะผมเนี่ยพระแท้ดูง่ายนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อทองแดงเป็นโลหะผสมนะผมเนี่ย หล่อดินไทยเก่าโบราณนะผมเนี่ย สวยเลยนะผมเนี่ย ใต้ฐานก็แต่งตะไบนะผมเนี่ยเก่าๆนะครับ องค์จริงสวยมากนะผมพี่น้าเนี่ยสนใจที่รู้จักนะครับแอดไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผม นี่ครับจะต่อโค้ดเนี่ยยันเถาะด้านหลังคมๆนะผมเนี่ยครับ เนี่ยจะเป็นดินไทยหล่อนะครับเป็นเนื้อทองแดง เป็นโลหะเก่าผสมนะผมเนี่ยครับ องค์จริงสวยมากนะผม ประกันแท้นะครับแต่ไม่แน่ใจที่นะผมเนี่ย เป็นดินไทยโลหะหล่อเก่าโบราณนะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมที่รู้จักนะผม เนี่ยต่อโค้ดยันเถาะด้านหลังนะผมเนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันที่230 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ย พี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผมที่รู้จักนะครับ ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผม เนี่ย230 บาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นพระผงครับออกเนื้อผงใบลานนะผมเนี่ยแกน้ำมันนะผม เนี่ย ของหลวงพ่อเปี่ยมนะผมเนี่ยจันทโชโตแห่งวัด นาห้วยนะผมเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผมเนี่ยหลันยันดวงนะผม อันนี้ก็น่าจะ เป็นหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนะผมเนี่ยท่านก็ย้ายไปอยู่ วัดนาห้วยนะผมเนี่ย ที่ตามประวัตินะผมลูกศิษย์ลูกหาได้บันทึกไว้นะผม เนี่ยครับ นี่น่าจะไม่แน่ใจปีนะผมเนี่ยแต่ประกันแท้นะผมเนี่ย เป็นผงใบลานแก่น้ำมันนะผมเนี่ย แห้งๆสวยๆนะผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทันหลวงพ่อหรือเปล่านะผม เนี่ยประกันแท้นะครับเจ้าของเขาเรียกมานะผมเนี่ยหลังยันอย่างเงี้ยนะผม เนี่ยองค์จริงสวยมากนะผมถ้าลงกล้องใกล้ๆนะผม เนี่ย ก็หลวงพ่อเปี่ยมนี่ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงอีกรูปหนึ่งนะผมของชาวจังหวัด ประจวบ และสายลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศนะผมเนี่ย ท่านเคยรักษาการที่เป็นเจ้าวาดที่วัดนาห้วยนะผมเนี่ยก่อนที่ย้ายไป วัดเกาะหลักนะผม เนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพระแท้ดูง่ายนะผมเนี่ยไม่แน่ใจปีนะผม เนี่ย สายลูกศิษย์ลูกหาน่าจะรู้จักกันนะผมเนี่ย พี่คนไหนที่รู้จักสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ย ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม หลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักนี่ท่านก็มรณภาพปี2492นะผม เนี่ย ท่านเคยเป็นเจ้าวาดอยู่วัดนาห้วยนะผมเนี่ยก่อนย้ายไปวัดเกาะหลักนะครับ ผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันพร้อมเลี่ยมนะผมเนี่ย ตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม230 บาทพร้อมส่งครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม ครับก้าวไปอ่านประวัติดูนะครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับ เป็นพระผงพระพุทโธน้อยนะผมเนี่ยเป็นย้อนยุคนะครับของคุณแม่บุญเรือนโตบุญเติมนะผม เนี่ยวัดสัมพันธวงศ์นะครับกรุงเทพนะผม เนี่ยอันนี้ออกปี66นะผมเนี่ยพร้อมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะผม เนี่ยจะ เนี่ยฝังโค้ดนะผมเนี่ย ฝังโค้ดนะครับวัดสัมพันธวงศ์นะผม เนี่ยรุ่นปฏิสังขรณ์พระอุโบสถนะผมวัดสัมพันธวงศ์นะผม เนี่ยหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เมตตาฐานจิตปลุกเสกเดียวใน น้ำเลิกนะผมเนี่ยเป็นกรณีพิเศษนะผม เนี่ยและมีเกจิอาจารย์มากมายที่มีชื่อเสียงนะร่วมเป็นฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยเป็นพิมพ์คล้ายใบลานนะผมเนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะผม เนี่ยด้านหน้าสวยๆเลยนะผม เนี่ยด้านหลังก็จะมีลานตรงตะกรุดนิดหน่อยนะผมเนี่ย แต่ก็สภาพสวยนะผมเนี่ยมี ฝังตะกรุดเนี่ยทองฟ้าบาทแล้วก็เม็ดหมุดทองแดงนะผมเนี่ย ออกวัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพนะผมเนี่ยถือว่าได้ผงมวลสารเก่านะผมเนี่ยปี66นะครับรุ่นปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดสัมพันธวงศ์นะผม เนี่ยพร้อมเลี่ยมกันน้ำอย่างดีนะผมตรงนี้ก็แบ่งปันเท่านะผม230 บาทพร้อมส่งครับที่หน้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ ข้าวนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นพระผงขุนแผนนะผมเนี่ยท่านขุนพันธลักษณ์ราชเดชนะผมเนี่ย รุ่นบวงซื่อเฮงนะผมเนี่ยรวยตลอดกาลนะผมออกปี41นะผมเนี่ย เป็นขุนแผนที่เข้มขลังสุดยอดสายเขาอ้อนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพิธีปลุกเสกณบ้านขุนพันธลักษณ์นะผมเนี่ย และพิธีปลุกเสกอีก ครั้งหนึ่งในพิธี หลักเมืองนะผมเนี่ยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะผมเนี่ยคอนศรีนะผม เนี่ยในปี44นะผมเนี่ย จะฝังพลอยแล้วก็ฝัง เนี่ยตะกรุดเงินสองข้างนะผมเนี่ย เนี่ยประกันแท้นะผมเนี่ยครับ เป็นขุนแผนท่านขุนพันธ์นะครับสุดยอดมวลสารสายเขาอ้อนะผม เนี่ยครับเนื้อผงตามสูตรตำราเขาอ้อนะผมเนี่ยครับ และยังได้ผสมเกษาท่านขุนพันธ์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยครับ จะมีเกษานะครับถ้าลงกล้องใกล้ๆนะผม เนี่ยครับสวยๆเลยนะผมเนี่ยครับ เนี่ยฝังพลอยนะผมเนี่ยฝังตะกรุดเงินนะผม เนี่ยครับ เนี่ยสวยๆเลยนะผมเนี่ยเจ้าของเขาเลี่ยมมานะผมปี41นะผม เนี่ยครับ องค์นี้ก็แบ่งปันที่250 บาทพร้อมส่งนะผม เนี่ยพระดีพิธีดีมวลสารดีนะครับเนี่ย สายเขาอ้อนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่น้ำไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับ250 บาทพร้อมส่งครับข้าวนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้ำไหนใจสายใครก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบองค์ไหนก็ไลน์คลิปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม